ดึงมา เบ็ดอันนี้เบ็ดเหยื่อลอยนะครับ ได้ปลาวาไอขึ้นมาของเราเอาเข้าเฉยเลยครับ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับ โอ้ยใช่พอดีครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งครับเอา เฟี้ยงไม่ออกนะครับติดนิ้วเอาครับ นะเริ่มโยกแล้วครับ เห็นไหม เพราะว่า เบ็ด เลเวลสูงกว่าแล้ว ก็เลยเอาง่ายนิดนึงนะครับ ตัวเบ็ดเป็นเบ็ดเบอร์3นะครับ ดูครับ ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Fishing Planet เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาที่บ่อเลเวล8นะครับ บ่อ Emerald Lake นะครับ มาล่าบอสกันดีกว่า ล่าในแบบไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับ ก็ เราก็จะไปล่าเหมือนเดิมนะครับ การที่เราจะไป ล่า monster เราก็ต้องเข้ารับภารกิจนะครับ แล้วก็จะไปรับภารกิจที่ mission นะครับ นี่ครับ แล้วก็ เลื่อนลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ตรงที่ Fish Monster นะครับ อยู่ข้างล่าง Fish Monster จะมีชื่อบ่ออยู่นะครับ ชื่อแอมโรสนี่ครับแล้วก็ต่อด้วย ภารกิจครับ นี่ครับเราคลิกเข้าไป แล้วก็ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเราก็กดรับภารกิจได้เลยนะครับเราก็ไปตกครับ อันนี้ก็จะเป็นตกปลา เนเดนไพนะครับ นี่ครับ เราก็กดรับภารกิจ นะครับเหมือนเดิมครับก็กด เข้าไป ลุยกันเลย ก่อนอื่นใดอย่าพึ่งนะครับเราต้องเตรียม เหยื่อไปด้วยนะครับ เหยื่อในการ ตกปลาเนเดนไพนะครับ เราก็จะเอาเหยื่อปลอมไปนะครับเป็นเหยื่อ casting spoon นะครับ แล้วเราก็เอาไปเยอะๆสักหน่อยนะครับ เอาไปไว้กันนะครับกันพลาดครับ เราเหยื่อที่ไปตกวาไอไปด้วยนะครับ นี่ครับ จับเข้าไป เอาเข้าไปไว้ในกระเป๋า นะครับ เมื่อเอาเข้าไปไว้แล้ว เราก็เดินทางไปลุยเลยนะครับ ก่อนอื่นใดอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อเราจะไม่สามารถเอา monster ออกจากบ่อได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวของมันครับ เราจะตกเหยื่อปลอมนะครับ Casting Spoon นะครับ มาที่นี่ก็อยู่หมายเดิมนะครับ บนสะพานนะครับ มา พูดแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อไปเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ ตกเฉียงเฉียงนะครับ ชิดทางด้านขวานะครับ นี่ครับ เฉียงออกไปแล้ว นี่ครับปลานี้มักจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ สังเกตได้หลายๆบ่อนะครับ เมื่อภารกิจอยู่ขวามือ แน่นอนครับ บอสของเราต้องอยู่ซ้ายมือแน่ๆนะครับ เอาเข้าครับ เบ็ดลำที่สองอันนี้ตกทิ้งไว้เฉยๆนะครับ เอามาก่อนก็ได้ครับนี่ครับ ดึงมา เบ็ดอันนี้เบ็ดเหยื่อลอยนะครับ ได้ปลาวาไอขึ้นมา อันนี้ตกทิ้งไว้ครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ มา เราก็ เอาเบ็ดของเราเอาเข้าเฉยเลยครับ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับ โอ้ยใช่พอดีครับ นี่นะครับ เนอร์เดนไพรนะครับ ดูครับเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ จะว่าปลาช่อนก็ไม่ใช่ จะว่าปลาไหลก็ไม่ใช่นะครับ มันจะบวกกันครับ รวมกันปลาล่อนปลาเฮ อะไรว่าปลาล่อน ปลาช่อนกับปลาไหลนะครับ นี่ครับรวมกัน นี่ เมื่อได้ครบแล้วนะครับ เราก็รับ แล้วเราก็ใส่ไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ลืมนะครับ ใส่ไว้เลยครับ สายเอ็นเราจะปรับแค่70 cm นะครับ อย่าลืมนะ70 cm เราจะออกไปรับภารกิจต่อครับ รับภารกิจ monster นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ออกมาแล้วก็มาเข้าที่ mission เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลงไปที่ Fish Monster นะครับ นี่ครับ แล้วก็กด ตรงที่มีชื่อบ่อเหมือนเดิมนะครับ แอมโรสนะครับนี่ครับ มีชื่อบ่อกับชื่อ ปลานะครับ เป็นไพสลาเซอร์นะครับ บอสของเราชื่อบอส ก็เป็นแอมโรสไพสลาเซอร์นะครับกดรับเลยครับ เวลานะครับดูช่วงเวลากะดึกนะครับ ให้เป็นภูเขานะครับแต่ไม่สูงนะครับ ไม่ว่าจะ กี่วันนะครับเราก็ต้องเอาเวลานี้นะครับไม้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไม้ไว้นะครับ แล้วเราก็ไปลุยกันเลย ตกไปใกล้ๆพุ่มบัวนะครับ ทางด้านซ้ายมือนี่ครับ เราก็วางขาตั้งนะครับเราจะตกไป2คันเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันเราจะเห็นนะครับ ว่าตรงนี้มีพุ่มบัวอยู่ ครับเราก็เวียงไปเลยครับ นี่ครับ ก็ ใครที่ชมคลิปอยู่นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ เราจะเวียงประมาณนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งครับเอา เฟี้ยงไม่ออกนะครับติดนิ้ว กลับมาใหม่ครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะเฟี้ยงไปตรงจุดแรกเลยนะครับ เอามันชนกันไปเลย นี่ครับประมาณครึ่งหนึ่งครับ ฟิว ปุ้งยิงนี่เป็นไง ชนกันไปเลย ดูนะครับ สังเกตปลายเอานะครับ เพราะว่าเราใช้เบ็ด ทุ่นลอยนะครับ นี่ครับไม่ใช่ทุ่นตะกั่วนะครับ นี่เป็นทุ่นลอย ให้เราสังเกตที่คันเบ็ดเอาครับ นะเริ่มโยกแล้วครับ เห็นไหม คันที่สองนะครับ เข้าแล้วครับ แล้วก็กระตุกขึ้นมาแล้ว หมุนธรรมดานะครับ ผมไม่ได้กระตุกช่วยเลยครับ เพราะว่า เบ็ด เลเวลสูงกว่าแล้ว ก็เลยเอาง่ายนิดนึงนะครับ ตัวเบ็ดเป็นเบ็ดเบอร์ 3 นะครับ ดูครับ นี่เป็นไง ไผ่สลาเซอร์ Monster Emerald นะครับ นี่ครับ 10.991 กิโลกรัมนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ใครชมมาถึงช่วงท้ายนี้กันบ้างเนาะฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ขอลาเพื่อนๆด้วยคำว่า สวัสดีครับ